20พอดีครับครบซาวพอดีฮะ
วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนกู่แก้ววิทยา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ
เสียงเฮกล่อมลูกน้อยหวนดังแว่ว ลูกประดิษฐ์ดวงแก้วลอยใจแม่ ความรักล้นปิติ ในดวงแว ไม่เชือนแช แผ่ถึงลูก ด้วยผูกพัน สองมือไกว เปลเห่ร้อง คอยกล่อมเจ้า แม่จะเฝ้าคอยดูแล ไม่ห่างหาย โอ้ลูกรักหลับเสียเถิด พักผ่อนกาย เจ้าสบาย แม่สุขจิต นิจนิรันดร์ ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญใจ ดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพ ครองป่าครองเขา ลูกย้อนเยา โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้ม ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหวบูชาให้ฟ้าฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้อง ดวงใจ
กราบเรียนท่านคณะผู้บริหารท่านคณะกรรมการจัดการการประกวดการแข่งขัน วงดนตรีลูกทุ่งครั้งที่ 65 ท่านคณะกรรมการการตัดสินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนกู่แก้ววิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 อุดรธานีรู้สึกภาคภูมิใจยิ่งที่ได้นำเสนอบทเพลงอันไพเราะผ่านไปในรูปแบบเพลงช้าเพลงกล่อมต้นฉบับขับร้องโดยราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดยนางสาวรัชนีพรดินเสนาและบทเพลงที่เราจะบรรเลงต่อจากนี้ไปเป็นเพลงในรูปแบบเพลงเร็วเพลงอยากเปลี่ยนนามสกุลต้นฉบับขับร้องโดยแหม่มพิมารำถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดยนางสาวรัชนีพรลินเสนาและกับผมนายประดิษฐ์อินทสร้อยรับบทเป็นพิธีกรจากวงดนตรีทุ่งโรงเรียนกู่แก้ววิทยาขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
เขาชอบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุล รักแรกชุลมุนก็อาจจะอดทนไว้ มารักรักเธอจนเกินพอใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาด ซิกแซกไปเป็นเดือนก็เลื่อนไปทุกปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นปีไหนตัวฉันก็ยอมพอคุณ ขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านเหนือก็แต่งไปแล้ว ฉันยังเป็นแมวนอนบ้าน บ้านใต้ก็มันปีนี้ ฉันเป็นยายสีนอนซา เสียงขันมากผ่านมา ฉันต้องภาวะ พ ยกล้า คบกันมานานเวลาก็ผ่านไป รับรักไปทำไมถ้ายังไม่กล้าเสนอค่าดองฉันยอมไม่พ้นนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันมากมา คบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุลเราเจนชุลมุนก็พอจะอดทนไว้ มารักรักเธอจนเกินทอใจทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนก็เลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นปีไหนตัวฉันก็ยอมพอคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านเนื้อก็แต่งไปแล้ว ฉันยังเป็นแมวนอนมา บ้านใต้ก็มันปีนี้ ฉันเป็นยายสีนอนซา เสียงข้างบ้านผ่านมา ฉันต้องภาวะคอยกล้า